สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ SAM Bistro Asia นะครับ วันนี้ ผมพามาที่ร้าน Seoul Asian Cafe and Restaurant นะครับ ซึ่งพามาทั้งทีนะครับ ก็ต้องมีเมนูเด็ด เมนูแนะนำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามีเรียกว่าเมนูขนมจีน สี่ ภาคเลยนะครับ ขนมจีนต้องบอกว่าเป็นขนมจีนประเภทเส้นนะครับที่ทานมีทานกันทุกภาคเลยนะครับในประเทศไทย แล้วก็เป็นที่นิยมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนสูงอายุนะครับล้วนแล้วแต่ชอบทานขนมจีนกันทั้งหมด แล้วก็ทานกันทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์นะครับจุดเด่นพิเศษเนี่ยของคนทานขนมจีนเนี่ยก็มีหลากหลายมากนะครับ วันนี้ทาง Seoul Asian Cafe and Restaurant เนี่ยก็ภูมิใจที่จะนำเสนอนะครับขนมจีนนะครับสี่ภาคเลยนะครับ เรียกว่าเรากำลังจะมาเล่าเรื่องเส้นนะครับขนมจีน สี่ ภาคให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง ต้องบอกเลยครับว่ามันมีความน่าสนใจมากนะครับในแต่ละภาคนะครับที่เราวันนี้เราจะนำเสนอนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปนำเสนอเส้นขนมจีนนะครับพบกับเชฟไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเชฟไปครับ
สวัสดีครับพี่แซม
เชฟไปนะครับก็เป็นเชฟของ Seoul Asian Cafe and Restaurant นะครับซึ่งเป็นผู้รังสรรค์เมนูทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าเมนูเล่าเรื่องเส้นเนี่ยนะครับเรากำลังจะเล่าเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ครับพี่แซม
เราก็เล่าให้ครบถึง สี่ ภาคเลยนะครับนอกจากจะมีขนมจีนแล้วเนี่ยเราก็ยังมีของทานเล่นนะครับ
อ่าได้ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญนะครับตรงอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยผมเนี่ยฮะเอาขนมจีนไปทำในรูปแบบอื่นด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเรามาดูกันเลยละกันนะครับ
ได้ครับ
อันนี้ของทานเล่นก่อนเลยนะครับ
ครับผม
เชฟไบร์ทอันนี้คืออะไรครับ
อ่าอันนี้คือน้ำพริกกุ้งสดหอมมันกุ้งเสิร์ฟพร้อมข้าวตังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ
อ่า
appetizer เบาๆนะครับสำหรับเอ่อลูกค้าที่เอ่ออยากที่จะขอโทษนะครับอาครับ
อ่า เป็นของทานเล่นนะแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าของทานเล่นนะครับก็ง่ายๆเลยก็เอาข้าวตังนะครับ
ครับ
ไปทานกับน้ำพริกกุ้งสดมันกุ้งเลยนะครับซึ่งอันนี้น้ำพริกกุ้งสดเนี่ยก็เรียกว่าถือว่าเป็นน้ำพริกจุดเด่นของทางภาคกลางนะครับแล้วก็มีความมันหอมอร่อยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับพี่แซม
ทำทำยากไหมฮะอันนี้
เอ่อตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำยากนิดหนึ่งครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ตัว
ครับ
herb นะครับตัวสมุนไพรนะครับของเอ่อภาคกลางนะครับแล้วก็นำมาเคี่ยวตุ๋นนะครับแล้วก็จะมีความหอมมันของตัวถั่วด้วยนะครับครับ
ครับ อ่า ก็มีความหอมของถั่วมีความมันนะครับแล้วก็หอมมันกุ้งด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเขาเรียกอาหารทานเล่นเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับส่วนสองจานข้างหน้านี้ฮะดูไม่เหมือนใครเลยคือเอาเส้นขนมจีนนะครับแต่นี่ไม่ใช่เส้นขนมจีนธรรมดาถูกไหมฮะมันเป็น
ครับ ครับ ครับ
เส้นขนมจีน
ที่ทำมาจากข้าวกล้องครับ
ทำมาจากข้าวกล้องนะครับท่านผู้ชมครับเอาข้าวกล้องไปทำเป็นขนมจีนนะครับแล้วเอามาทำเป็นแบบยำนะฮะอันนี้ยำขนมจีนจานแรกอันนี้คือเรียกว่า
ใช่ครับ เอ่อ
เป็นยำอะไรนะฮะยำขนม
อ่าตัวนี้ยำขนมจีนเส้นข้าวกล้องปลาทูแม่กลองครับ
อ่าเป็นปลาทูแม่กลองนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นยำรสชาติก็จะจัดจ้าน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทานกับปลาทูของแม่กลองนะครับเรียกว่าท่านผู้ชมมันได้ทั้งประโยชน์นะครับและก็ดีกับสุขภาพมากๆนะครับอาหารไม่หนักจนเกินไปรสชาติถูกปากเพราะว่าเอานำมายำจนมันมีรสชาติจัดจ้านนะครับแล้วส่วนตัวนี้ล่ะครับเรียกว่าอะไรฮะ
ครับ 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 ตัวนี้เป็นเอ่อ ยำขนมจีนเส้นข้าวกล้องหมูยอกุ้งสดครับ
อ่ามีทั้งเป็นหมูยอนะครับแล้วก็เอาเส้นข้าวกล้องด้วยซึ่งดีกับสุขภาพแล้วก็รสชาติจัดจ้านนะครับเพราะฉะนั้นสองจานนี้นะครับใครที่ชอบทานแบบยำๆนะฮะแบบนี้เลยฮะบอกเลยว่าสองเมนูนี้เนี่ยครับตอนที่เราทดลองจำหน่ายนะครับขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะครับเรียกว่าทุกคนเรียกว่าต้องจองกันทีเดียวนะฮะว่าขายดิบขายดีมากนะครับนะฮะผ่านไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเมนู
ครับ อาใช่ครับ
appetizer เป็นของทานเล่นนะครับแล้วก็แบบยำนะครับ
ครับ ครับ
เราลองมาดูนะครับขนมจีนสี่ภาคกันบ้างนะครับว่า
ได้ครับพี่แซม
ขนมจีนสี่ภาคเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงตัวน้ำพริกกุ้งสดมันกุ้งนะครับเอามาทำนะฮะตัวนี้
ครับ เมนูนี้เรียกว่าขนมจีนน้ำพริกกุ้งสดหอมมันกุ้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูของภาคกลางนะครับ
ฮะ
ก็เราจะมีตัวขนมจีนนะครับเสิร์ฟพร้อมกับน้ำพริกมันกุ้ง แล้วก็มีข้าวตังให้ทานด้วยครับ
อ่าก็จะเป็นสไตล์แบบภาคกลาง
ภาคกลางครับ
ฮะก็ต้องบอกว่าปกติเนี่ยฮะขนมจีนเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าทานกันทุกภาคแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการทานกับขนมจีนก็คือมีการทานกับผักนะฮะไม่ว่าจะเป็นผักสดผักลวกนะครับผักดิบหรือผักทอดก็แล้วแต่เพื่อไปเพิ่มอรรถรสนะครับของรสชาตินะครับของขนมจีนนะหรือว่าน้ำพริกนะครับไม่ว่าหรือว่าเอาไปตัดเลี่ยนนะครับหรือว่าเป็นผักดองมาตัดเลี่ยนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลายมากแล้วก็มีความสนุกสนานมากอย่างใครที่ชื่นชอบแบบน้ำพริกกุ้งสดนะครับ
ครับ ครับ
หอมมันกุ้งเนี่ยก็มาลองจานนี้ได้เลยผมบอกเลยฮะตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุด
ได้ครับ ครับ
ทั้งที่ทานผมมาแต่ยังไม่พอฮะเราไปดูภาคอื่นเลยฮะลองมาดูฮะเราตอนนี้อยู่ภาคกลางนะฮะเราลองขึ้นเหนือดูนะฮะขึ้นเหนือภาคเหนือนี่เป็นอะไรฮะอันนี้ครับเป็นขนมเส้นใช่ไหมฮะ
อ่าได้ครับพี่แซม เอ่อ ตัวนี้เป็นอ่าตัวนี้เป็นขนมเส้นน้ำเงี้ยวข้นหมูตุ๋นเชียงรายครับพี่แซม
อ่า อ่าขนมเส้นเออมันไม่ได้เรียกขนมจีนนะฮะมันเรียก
อ่าคนภาคเหนือจะเรียกว่าขนมเส้นครับ
อ๋อจริงๆเหมือนกัน
เหมือนกันครับพี่แซม
แต่ว่าเรียกขนมเส้นอ่าฮะโอ้โหนี่เป็นความรู้ใหม่เลยฮะขนมเส้นนะฮะก็คือขนมจีนครับขนมเส้นนะครับแต่เป็นแบบน้ำเงี้ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นนะฮะหมูตุ๋น
ใช่ครับตัวนี้กรรมวิธีของเราครับคือเราจะเอาหมูนะครับไปตุ๋นนะครับเป็นเวลาสามชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเอ่อน้ำของข้นของกระดูกนะครับมันออกมานะครับแล้วก็นำไปผัดกับน้ำพริกนะครับซึ่งตัวเนี้ยครับจุดเด่นก็จะเอ่อมีความเข้มข้นนะครับรสชาติเข้มข้นนะครับแล้วก็เป็นแบบสไตล์เชียงรายครับ
แบบ อ่า ครับ อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะโหนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
อ่า
นะฮะ มันจะมีความเข้มข้นแล้วก็ดูเนี่ยฮะเนื้อหมูที่ไปตุ๋นแล้วนะฮะดูน่ารับประทานมากนะครับแล้วเวลาทานกับเส้นขนมจีนกับเอ่อเครื่องเคียงกับพวกผักเนี่ยนะฮะน่าจะอร่อยทีเดียวนะฮะขออนุญาตชิมหน่อยนะฮะ
เป็นไงบ้างครับพี่แซม
อืม
<chuckles>
ท่านผู้ชมครับไม่เหมือนขนมจีนน้ำเงี้ยวที่ผมทานมาก่อนเพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบเข้มข้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับปกติที่ทานเนี่ยมันจะน้ำใสกว่านี้อ่าอันนี้อันนี้เข้มข้นขึ้นมาเรียกว่าถูกปากท่านผู้ชมแน่นอนนะครับขึ้นเหนือแล้วลองไปลองใต้นะครับทางใต้มีอะไรบ้างครับ
น้ำใสใช่ครับ ครับ เอ่อถัดมาเป็นขนมจีนแกงปูใบชะพูครับพี่แซมตัวนี้เอ่อจุดเด่นของเรานะครับแกงที่เราทำนะครับเราจะใส่ตัวขมิ้นสดลงไปด้วยครับ
อ่า ครับ
อ่าเพื่อที่จะเพิ่มเอ่อ กลิ่นนะครับแล้วก็ความหอมของสมุนไพรนะครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับเอ่อเนื้อปูนะครับ
อืม
พร้อมกับใบชะพูด้วยครับพี่แซม
อ๋อครับ ก็เรียกว่าเป็นอาหารทางใต้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะเนื้อปูนะฮะปูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีใบชะพูนะครับแล้วก็มีตัวเครื่องแกงที่เป็นใส่ขมิ้นไว้ใช่ไหมฮะก็โอ้เดี๋ยวผมขอลองนิดหนึ่งนะฮะ
ใบชะ ใช่ครับ
อืม สุดยอดฮะ อันนี้มีความหอม
ครับ
มีความหอมของกะทิมากแล้วก็ทาน เป็นเหมือนคล้ายๆเครื่องแกง เอ่อแกงเขียวหวานใส่ขมิ้นประมาณนี้คล้ายๆนะฮะแต่ว่า
ครับ
ทานกับขนมจีนกับผักผมว่าสุดยอดมากนะครับครับ ส่วนอันนี้ฮะอันนี้คืออะไรครับ
เอ่อตัวนี้เราเรียกว่าข้าวปุ้นน้ำยาไก่โคราชครับพี่แซม
ข้าวปุ้นนะฮะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเรียกข้าวปุ้นนะอันนี้
เอ่อเพราะว่าเอ่อคนอีสานจะเรียกเส้นขนมจีนว่าข้าวปุ้นครับพี่แซม
อ๋อผมเพิ่งทราบเหมือนกันโอ้โหเรียกได้หลายอย่างนะฮะขนมจีนขนมเส้นอันนี้
ครับ ข้าวปุ้นครับ
ข้าวปุ้นโอ้โหข้าวปุ้นนะฮะไม่ใช่ข้าวนะครับเป็นเส้นขนมจีนนะครับข้าวปุ้นแล้วส่วนตัว
ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะฮะเป็น
เอ่อจุดเด่นของน้ำยาไก่โคราชเนี่ยก็คือเราจะผสมเป็นลูกผสมนะครับระหว่างเอ่อขนมจีนอ่าน้ำยากะทิกับน้ำยาป่านะครับ
ครับ ครับ อ่า
ซึ่งเราก็จะมีเอ่อรสชาติที่เข้มข้นเผ็ดแล้วก็มีความนัวของน้ำปลาร้าด้วยครับ
อันนี้เป็นแบบสไตล์คนโคราช
ใช่ครับเป็นสไตล์ของภาคอีสาน
คนโคราชเลยโอ้โห โอเค อันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูกันนะฮะ เป็นแบบดูเหมือนคล้ายๆต้มยำต้มแกงป่าอะไรประมาณนี้นะฮะอ๋อมีเลือดด้วยนะฮะแล้วก็มีแกงไก่ดู ดูแตกต่างไปนะฮะแต่ว่า ผมขออนุญาตลองชิมนิดนึง อืม แต่ว่า มันมีความเป็นกะทิมันแล้วก็เหมาะกับทานกับขนมจีนแล้วก็เครื่องเคียงนะครับซึ่งท่านผู้ชมครับ
ครับ
อร่อยมากนะครับ อยากทานแบบไหนเลือกทานได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะฮะบอกโหเลือกไม่ถูกเลย
ครับ
แล้วอยากกินหมดเลย ทั้งสี่แบบเราก็มีใช่ไหมฮะ
มีครับพี่แซม
ก็คือชุดนี้เลย
อ่าใช่ครับเซตนี้นะครับเรียกว่าเซตรวมพลสี่ภาคนะครับก็จะมีน้ำยาของทุกภาคเลยครับพี่แซม
ครับ อ่ามันรวมกันอยู่ในจานเดียวกันเลยนะครับ
อ่าอยู่ในเซตเดียวกันครับ
เซตเดียวกันแล้วก็อยากทานทั้งสี่รสเหมือนที่เมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วเนี่ยสี่อย่างก็ทานได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ราคาสุดพิเศษมากนะครับเรียกว่าราคาถูกมากนะครับนอกเหนือจากจะทานเป็นเซตแล้วนะครับ ก็ยังมีแบบสไตล์แบบหม้อไฟด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับพี่แซม
ผมเห็นเห็นตั้งอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ
ครับ
จะไปอันนี้ก็สามารถทานเป็นแบบสไตล์หม้อไฟได้ใช่ไหมฮะซึ่งเราก็มีให้เลือกแบบแบบสไตล์
ใช่ครับ ทั้งสามน้ำยานะครับแล้วก็จะมีเป็นเอ่อภาคอีสานนะครับภาคใต้นะครับแล้วก็ภาคเหนือครับ
อ่าสามน้ำยา ครับ อ่า อ๋อก็ทานแบบเป็นหม้อไฟก็ได้นะครับแบบร้อนๆนะครับก็สามารถทานได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเล่าเรื่องเส้นนะครับขนมจีนสี่ภาคที่ทาง
ครับ
Seoul Asian Cafe and Restaurant นำเสนออยู่ในช่วงนี้นะครับงั้นรีบมาทานเลยใครสนใจที่อยากจะทานขนมจีนนะครับทั้งสี่ภาคมาได้เลย แล้วส่วนพิเศษนะครับทางร้าน Seoul Asian and Cafe Restaurant บอกว่ามีเครื่องดื่มพิเศษอีกด้วยนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับท่านผู้ชมครับนี่เลยครับน้ำช่อดอกมะพร้าวโอ้แค่ฟังชื่อก็อยากดื่มนะฮะก็จะมีความหอมนะครับเหมือนน้ำตาลสดเลยนะครับแล้วก็เอามาทำนะครับความหวานก็เป็นความหวานธรรมชาตินะครับจากดอกมะพร้าวนะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่ความหวานเพิ่มเติมอีกเลยซึ่งเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพและแบบธรรมชาตินะครับขออนุญาตนะครับลองชิมสักนิดหนึ่งนะฮะ อืม มันมีความหอมแล้วดูเหมือนจะมีข้างล่างเนี่ยมันจะมีเอ่อเป็นวุ้นมะพร้าวอยู่ข้างล่างด้วยนะฮะถ้าสามารถให้เราเรียกว่าดื่มไปแล้วก็มีอะไรกรุบกรอบนิดหนึ่งนะครับดื่มได้อร่อยมากครับ อืม ท่านผู้ชมครับตัวนี้เลยนะครับสุดพิเศษใครที่ทานชุด เล่าเรื่องเส้นขนมจีนสี่ภาคก็จะสามารถได้ราคาพิเศษนะครับเพียงราคาสามสิบเก้าบาทจากราคาปกตินะครับหกสิบห้าบาทนะครับพันอย่าช้านะครับใกล้ที่ไหนก็ไปอุดหนุนที่นั่นเลยนะครับซึ่ง Seoul Asian Cafe and Restaurant นั้นมีอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับแล้วก็มีที่ไหนครับ
อ่ามีที่เดอะสตรีทรัชดาครับมีที่
The Street รัชดา ซี ดับเบิลยู Tower นะครับซึ่งอยู่ตรงรัชดาเช่นกันนะครับและอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนนะฮะ
ใช่ครับ เอ่อที่ เอฟ วาย ไอ Center ครับพี่แซม
ที่ เอฟ ไอ ไอ Center นะครับซึ่ง เอฟ ไอ ไอ Center นั้นก็อยู่ตรงแยกเอ่อเรียกว่าทางไปทางคลองเตยนะตรงแยกเอ่อเรียกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามเอ่อกับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะครับก็ใกล้ที่ไหนก็ไปแวะไปรับประทานที่นั่นได้เลยนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับทุกสาขากำลังนำเสนอเล่าเรื่องเส้นขนมจีนสี่ภาคนะครับบอกเลยนะครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับต้องแวะไปชิมให้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคราวหน้านะครับเชฟไปมีเมนูดีๆอะไร
ใช่ครับ
หรือมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ จะแวะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
วันนี้ผมและเชฟไปก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับเมนูอะไรนั้นโปรดติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ